สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำมัฟฟินสตรอว์เบอรี่ครัมเบิลค่ะ เอาไว้ทานกับกาแฟในตอนเช้า หรือจะพ่วงทำขายด้วยก็ได้นะคะ มีไส้สตรอเบอรี่หนึบๆแบบนี้อร่อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เราจะทำส่วนของครัมเบิลก่อนนะคะ เอาไว้โรยหน้ากรุบๆกรอบๆค่ะ ก็จะมีส่วนของแป้งเค้ก 30 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม เนยสด 20 กรัม จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ โดยใช้ส้อมบดๆแบบนี้ หรือจะใช้มือก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นรอพักไว้ก่อน เอาไว้โรยหน้านะคะ ต่อไปเราไปเตรียมในส่วนของเนื้อมัฟฟินกันค่ะ ใช้แป้งเค้ก 130 กรัม หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งสาลีก็ได้นะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัม ผงฟูเศษ1/2ช้อนชา จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเตรียมพักไว้ก่อนค่ะ สำหรับสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถกดดูได้ตามตัวอย่างนะคะ เราจะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของของเหลวกันค่ะ ก็จะมีเนยละลาย เนยละลายใช้อยู่ที่ 100 กรัมนะคะ ไข่ไก่ 1 ฟอง ตามด้วยนมสด 70 กรัมค่ะ ต่อด้วยกลิ่นวานิลาเศษ1/2ช้อนชา จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับแป้งนะคะ สำหรับสตรอเบอรี่ที่ใช้จะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ จะใช้อยู่ที่ 200 กรัมค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ และจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกเราจะใส่ในเนื้อมัฟฟินค่ะ อีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไว้ตกแต่งหน้าขนมนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผสมกันเลยนะคะ คนผสมให้ได้เนื้อเนียนแบบนี้เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราไปใส่พิมพ์กันได้เลยค่ะ ก่อนใส่พิมพ์เพื่อนๆต้องไปเปิดเตาก่อนนะคะ ใช้ความร้อนอยู่ที่ 170 องศาค่ะ วอร์มเตาไว้ก่อนเลย ใส่เนื้อขนมให้พอดีกับพิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวเขาสุกแล้วจะฟูขึ้นมาสวยงามน่ารับประทานค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะโรยด้วยคอมโบที่เราทำไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ สูตรนี้จะได้ที่ 9 ถ้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มัฟฟินของเราสุกแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้บนตะแกรงเพื่อให้เขาคลายความร้อนก่อน แล้วเรามาชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ เนื้อข้างในเขาก็จะนุ่มๆและกรุบกรอบด้วยคอมโบที่เราโรยหน้า อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆด้วยรสสตรอเบอรี่ กินกับกาแฟในตอนเช้าฟินเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ และถ้าเพื่อนๆจะทำขายก็สามารถเพิ่มสัดส่วนได้เลยนะคะ และขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ